สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้เจริญทุกคนกันด้วยนะครับโอเคมาวันนี้ไม่ได้มารีวิว Ranger หรือไม่ได้มาเปิดกาชาแต่อย่างใดเนาะก็มา ด่าตัวเอง <laughs> นะครับก็รู้สึกว่าเดือนนี้ผมทำอะไรที่ผมยังไงล่ะวาง mission ไว้หลายๆอย่างพังทุกอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเก็บ ruby หรือการเก็บตั๋วไปเปิดโคโวเดือนหน้าเนาะก็ พังทลายทุกอย่างนะครับก็ ผมแบบว่ามองแบบในเชิงการลงทุนแล้วกันนะเอาแบบว่าเปรียบเทียบนะครับว่าเราก็ เก็บเงินไว้ลงทุนกับ ตัวละคร Ranger เนาะอย่างเช่นเราลงทุนกับการเปิด เกียร์อย่างเงี้ย ถ้าไม่ได้ก็ขาดทุนถ้าได้ก็ถือว่าได้กำไรอะไรประมาณนั้นนะ ก็อันนี้เราเปิดแบบ เก็บเงินมาลงทุนไปไม่ได้เหี้ยอะไรเลยนะก็แบบ สูญสลายไปในพริบตาแถมเดือนหน้าเนี่ย มันมีโอกาสว่า จะเป็นตัวเก่งซะด้วย ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าเดือนหน้าเนี่ยคงจะเป็นโคโรโวอย่างมหาศึกคนชนเทพนะครับSS2 เนาะก็แร็กนาร็อกซีซั่น2นะครับภาค2นะซึ่งมันมีตัวละครที่ผมชื่นชอบอยู่ก็คือท่านสักยมุนีเนาะก็คือบูด้าเนาะผมก็รู้สึกว่าเขาตีความตัวละครได้แบบ ค่อนข้างจะแบบไม่ยึดติดกับตัวตนที่เป็นอยู่ ในชีวิตจริงอะไรเขามาตีความในแบบใหม่นะครับประมาณนั้นเนาะ ซึ่งตอนนี้ตั๋วและรูบี้ผมไม่มีเลย ก็รู้สึกว่าความรับผิดชอบในเดือนนี้ผมมัน ดูจะมีความรับผิดชอบอะไรมากเลยแบบพังทลายทุกอย่างนะนี่เป็นเดือนที่ผมนิสัยเสียผม พยายามจะใช้หลักเหตุและผลให้มากขึ้นนะแต่ว่า รู้สึกว่าในเดือนนี้ผมจะใช้แต่อารมณ์เป็นส่วนมากนะเอา อารมณ์เป็นตัวตั้งอ่ะพอแบบเราโลภอย่างเงี้ยเราก็เปิดทยอยเปิดทยอยเปิดนะครับ ก็ไม่ยับยั้งชั่งใจนั่นแหละผมคิดว่าก็การดองตัวเนี่ย มันก็ค่อนข้างจะฝึกผมได้เยอะนะในการยับยั้งชั่งใจในหลายอย่างนะผมนับถือช่องหนึ่งมากเลยนะเอาเป็นว่าขอเอ่ยนามพี่เขาแล้วกันก็คือนายศิลปะแล้วกันนะ ผมก็ค่อนข้างจะแบบ ค่อนข้างจะถือว่าเป็นปรมาจารย์ในการดองเลยนะผมรู้สึกว่าแกเนี่ยค่อนข้างจะแบบยับยั้งชั่งใจบางอีเวนต์บาง collabo หรือก็บางกิจกรรมที่มาเปิดพี่แกแบบถ้าไม่ดีจริงๆเขาก็จะไม่เปิดเลยนะเขาแบบเก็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 บอย่างเดียวอะไรประมาณนี้แบบโอ้โหผมรู้สึกว่าการทำแบบนั้น ถ้ามาเปรียบเทียบกับตัวผมเองแล้ว ผมคงทำไม่ได้แน่ๆนะครับเพราะมันต้องใช้ความอดทนสูงมากนะแล้วก็การยับยั้งชั่งใจที่ แบบโอ้โหนิดนึงนะเราต้องแบบใช้ will power เรานิดนึงแล้วก็คือแรงใจเรานิดนึงนะครับในการที่จะเก็บสะสมอะไรประมาณนั้นนะพอบางทีแบบ กิจกรรมดีๆมา ตัวละครดีๆ อย่างเช่นรอบนี้เนี่ยผมแตกพ่ายกับรอบแสงมืดนะก็คือแบบ ทั้งรอบแสงทั้งรอบมืดเนี่ยบาวไกทอง แล้วก็ตัวมืดก็เป็นแซลลี่นาฬิกาผมแตกพ่ายตะบะแตกนะครับผมก็โอ้ ไปเลยทั้งรูบี้ทั้งตั๋ว หมดเกลี้ยงเรียบร้อยนะครับก็ ผมก็รู้สึกว่าต้องใช้ willpower อีกสักนิดนึงนะก็เอาเป็นว่าถือมันพลาดไปก็มันพลาดไปแล้วนะก็ถือว่ามาเริ่มต้นใหม่แล้วกันนะนับศูนย์ตั้งแต่เริ่ม โอเคมานับเริ่มศูนย์ใหม่นะครับก็ค่อยๆเก็บกันไปแล้วกันนะครับสำหรับเดือนหน้าก็ไม่รู้ว่าจะมีตั๋วกาชาหรือว่ารูบี้ไปเปิดกับเขาหรือเปล่านะแต่ว่าก็คงคิดว่าจะมีแน่ๆล่ะจากกิจกรรมเอ่ยหรือจาก stage วิ่งเอ่ยเนี่ย มันก็ยังจะพอให้มีให้เก็บบ้างนะครับประมาณนั้นนะโอเค ไม่ใช่แค่ID เดียวนะที่ผมมีณตอนนี้มี4 ID เลยครับซึ่งมันมี1 ID ก็คือ ID หลักของผมเนี่ยที่เขาก็จะพอไปวัดไปวาได้ก็คือยังมีตั๋วที่ค่อนข้างจะเก็บไว้ได้อยู่200กว่าตั๋วแล้วก็มีรูบี้ก็500กว่ารูบี้ที่ยังเก็บไว้ได้นิดนึงนะครับก็ยังถือว่ามี1 ID ที่ค่อนข้างจะ พอไปวัดไปวาได้ยังพอแบบ ไม่แบบ นับตั้งแต่0อ่ะมันยังพอนับตั้งแต่10ได้นะ โอเคประมาณนั้นนะโอเคก็ ID นี้ ID ซื้อมาเนี่ยไม่มีอะไรเลยเอาตรงนะครับหายหมดเลย เพชรรูบี้ตั๋วกาชาไปหมดเลยครับผมตามนั้นนะก็หมดไปกับเจ้าแซลลี่อเมริกาซึ่ง ID นี้ผมคิดแผนไว้ว่าถ้าเราเปิดได้นะแบบ ID เราต้องแบบ ซัดตุ้ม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 ไปแน่ๆนะครับ เพราะว่าเรามีกบอยู่ไงกบอ่ะ20ตัวพอดีอ่ะแบบโอ้โห สวยสิครับแบบเนี้ยโอ้โหกบ20ตัวเนี่ยเรามาปั้นแบบชิวๆเลยนะแบบโอ้โหทำให้เราแบบยกระดับทีมไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะสำหรับ ID นี้ ผมนี่แบบ ถ้ามันเปิดไม่ได้ผมก็คิดในอีกหนึ่งกรณีถ้าผมเปิดไม่ได้แล้วจะเอายังไงต่อไม่ว่าจะเป็นตั๋วรูบี้ เราจะไม่มีเปิดในเดือนหน้านะแถมเดือนหน้าเป็นเดือน collabo แล้วอาจจะมีตัวที่ดีมาเสริมทีมเราก็เป็นได้นะแบบโอ้ไอเราก็เอ้ยเราคิดได้แค่ว่าถ้าเราได้ถ้าเราได้ถ้าเราได้มันก็ทำให้แบบ สะสมกิเลสขึ้นมากขึ้นนะแบบสะสมความอยากแล้วมากขึ้นแบบทำให้เปิดแบบ ตะบี้ตะบันเปิดอ่ะไม่คิดหน้าคิดหลังนะแบบใช้อารมณ์คุมอย่างเดียวอ่ะผมก็ยอมรับเลยว่าเป็นเดือนที่ใช้อารมณ์มากๆเลยนะแบบนะอันนี้ผมจะไม่โทษว่ากิจกรรมแบบเขามายั่วเยอะนะอาจจะเป็นเพราะผมเองที่แบบ ไม่ควบคุมตัวเองนะ อันนี้ผมคิดว่าไม่ใช่แค่ผมนะมันก็เป็นแบบหลายๆคนนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเดือนนี้ที่เขาจะมาพูดเกี่ยวกับไม่ว่าเรื่องตั๋วกาชาแล้วก็เรื่องรูบี้นะโอเคก็ ถือว่าไปเจอกันใน collabo ในเดือนหน้าแล้วกันนะ ก็เดือนหน้าเนี่ยก็มาดูว่า Ranger จะโหดประมาณไหนแล้วก็เกียร์เนี่ยจะดีประมาณไหนนะประมาณนั้นนะครับโอเค ก็ ID อื่นก็คงจะมีเปิดบ้างประปรายนะครับผมจะไม่มีคลิปเปิดกาชาแน่ๆนะครับโอเคประมาณนั้นนะโอเคคลิปวิดีโอนี้ก็เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะเอาไว้เจอกันใน collabo หน้าเลยแล้วกันนะโอเคคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับผม